สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ วันนี้เนี่ย Energy ชัดมากนะคะ ว่าเป็นเรื่องของคนธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ได้นะคะ แต่ เน้นๆนะ เท่าที่เห็นนะ จะมีเหมือนกัน คือถ้าเขามีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เป็นธาตุดินเนี่ยพฤษภกันย์มังกร คุณเองก็จะมีอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นพฤษภกันย์มังกรเหมือนกัน เช่น สมมุตินะ เขาเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคน ลัคนาพฤษภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่มีความจริงใจต่อกัน และ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแสดงออกชัดเจนเลยว่า เรารู้สึกดีๆกับเธอนะ รักนะ ชอบนะ อยากศึกษามากกว่าเพื่อนพี่น้อง อยากเป็นแฟน อยากคบ แล้วก็ เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ นอกจากความรักตอบกลับมา หรือ แสดงออกชัดเจนนะคะ ว่ามีความจริงใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวของวันนี้ที่เคกำลังจะอ่านนะคะEnergy ฝั่งเขานะคะ Energy ฝั่งเขาตอนนี้ด้วยไพ่ The Tower เนี่ย ชีวิตเขามัน เหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ อะไรที่เขาคิดที่เขาวางแผนไว้มันก็ไม่เป็นไปตามนั้น อะไรที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้น อะไรที่เขาไม่อยากให้เกิดมันก็ดันเกิดอะไรเงี้ย ทุกอย่างคือ เป็นไปแบบหน้ามือหลังมือแบบที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ แบบที่เขารู้สึกว่า อะไรกันวะเนี่ย อย่างเงี้ย ทุกวันเลยค่ะ อันนี้เป็น energy ของเขาตอนนี้ เขาไม่ได้อารมณ์เสียหรือว่าหงุดหงิดนะ แต่ energy ของเขาเป็นแบบ มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลย มันไม่มีอะไรเป็นไปตามที่เขาคิด และ ถ้าหาก เขา อยู่ในความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะคะ เขากำลังอยู่ในจุดที่ เลิกลาแยกจากย้ายของออกจากบ้าน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ก็คือตัวเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเยอะมาก เช่นเขาอาจจะเลื่อนตำแหน่งขึ้น หรือมีเจ้านายมาใหม่ หรือมีลูกน้องในทีมใหม่เยอะ หรืออะไรเงี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจนเขารู้สึกว่า เขาไม่รู้จะทำอะไรก่อน ตอนนี้มันวุ่นวายไปหมดเลย ใช่ประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ energy ของคุณตอนนี้ค่ะ คุณส่วนใหญ่นะ คุณใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โฟกัสที่เรื่องของงานแล้วก็เงินนะคะ เป็นส่วนใหญ่ อันนี้เป็น energy คุณ energy คุณนิ่งมาก อารมณ์คุณก็มันไม่ได้ขึ้นลงอ่ะ มันก็จะนิ่งๆ เพราะว่าคุณรู้ว่าตอนนี้คุณโฟกัสที่งานที่เงิน แล้วก็ส่วนใหญ่คุณใช้เวลาหลังคุณทำธุระหลังเลิกงานไปกับเพื่อน หรือใช้เวลาคนเดียวในการอ่านหนังสือทบทวนงาน หรือว่า list ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ energy คุณค่อนข้างนิ่งนะคะ จะแตกต่างกับเขามาก เวลาที่เขาอ่ะ มองมาที่ตัวคุณนะคะ รู้ไหมว่าเขาเห็นอะไร เขาเห็น soulmate คนที่จริงใจกับเขา คนที่รักเขาจริงๆ คนที่หวังดีกับเขาจริงๆ คนที่ต่อหน้าก็พูดดีกับเขา ลับหลังก็พูดดีถึงเขา คุณเป็นคนที่ดีกับเขาจริงๆอ่ะ ดีด้วยใจอะค่ะ แล้วเขารู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนที่จริงใจมากๆ ความรู้สึกหนึ่งนะ ที่เวลาเขามองมาที่คุณน่ะ เขาเห็นคนคนหนึ่งที่ เขาไว้ใจ เชื่อใจ แล้วก็ เหมือนถ้าพูดว่าสัญญานะ อย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ เขามองคุณเป็น soulmate อะค่ะ เป็นคนที่เขาอยากรักอะ แล้วก็เป็นคนที่รักเขาด้วยความจริงใจด้วยใจจริง ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองไปที่เขาคุณเห็นอะไรรู้ปะ คุณเห็นคนที่รู้จักพูด รู้จักคุย คนที่มีเสน่ห์เวลาพูด แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับพูดแล้วทำจริงๆ พูดแล้ว อ๋อ ไม่โกหก คุณเห็นเขาเป็นคนที่พูดจริงทำจริง ไม่โกหก แล้วก็เป็นคนที่พูดแล้วก็ทำเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนจริงอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณมองเห็นเวลาคุณมองเขา นะคะ สิ่งที่ตัวเขามองเห็นในความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามองความสัมพันธ์นี้ยังไง ไพ่6ถ้วยนะคะ เฮ้ย มีเสียงรถไฟมาด้วย เป็นการ confirm ว่าเขามองแบบนั้นจริงๆ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกกำหนดมาด้วยจักรวาล เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะเคยมี อดีตชาติร่วมกัน เขารู้สึกงั้นจริงๆนะ คือตามไพ่เป็นอย่างนั้นเลยนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครเอาเปรียบกัน มีการสนับสนุนเกื้อกูลกัน หรือคนจริงใจกับเขา เขาอยากจริงใจให้คุณกลับอะไรเงี้ย แล้วก็ คุณดีกับเขาแบบที่คนอื่นไม่ได้ทำดีกับเขาแบบเนี้ย เค้กไม่รู้ว่าคุณทำยังไง แต่ว่าเขารู้สึกแบบนี้ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ มีแต่ใจให้กันจริงๆ ไม่ได้คาดหวังเรื่องผลประโยชน์ ไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินทองหรืออะไร มันคือใจให้ใจ ใจแลกใจจริงๆ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่เหมือนความสัมพันธ์อื่นๆที่คุณเคยเจอมา ยิ่งถ้าคุณเคยมีคนคุยหรือเคยมีแฟนมาแล้วนะคะ ประมาณ 1 คน 3 คน หรือว่า 4 คน มันเป็นตัวเลขแบบนี้นะ 1 3 4 นะคะ มันยิ่งชัดเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่แตกต่างและไม่เหมือนความสัมพันธ์อื่นๆที่คุณเคยเจอมาในชีวิตนะคะ ตัวเขาอะ สิ่งที่เขา รู้สึกว่าตอนนี้ เขานำ สิ่งที่เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ยเขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี่ยเค้กพูดงงว่ะ ณ เวลานี้สิ่งที่เขาทำได้ในความสัมพันธ์เนี้ย มันคือไพ่ The Moon เขาชัดเจนกับคุณไม่ได้ เขาบอกไม่ได้ว่าอนาคตของคุณกับเขามันจะเป็นยังไง เพราะตอนเนี้ยชีวิตเขามันยุ่งเหยิงมาก แล้วมันเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่เขาจัดการไม่ได้ บางปัญหาเขาแก้จบปุ๊บมีปัญหาใหม่มาต่ออะไรเงี้ยค่ะ เขาเลยรู้สึกว่า สิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ยตอนเนี้ย มันคือการ มันเหมือนการบอกให้คุณรอ มันเหมือนบอกให้ความสัมพันธ์เนี้ยรอก่อนนะ รอเขาหน่อยนะ มันคือความไม่ชัดเจน เขารู้นะว่าสิ่งที่เขาให้ในความสัมพันธ์เนี้ยตอนเนี้ยมันคือความไม่ชัดเจน เพราะว่าชีวิตส่วนตัวเขามันยุ่งเหยิงไปหมด เขายังตอบอะไรไม่ได้ เขายังสัญญาอะไรไม่ได้ เช่นสมมติว่าเขาจะสัญญาว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ เขาสัญญาไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องงานก็ โดนเรียกไปทำงาน หรือว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา มันทำให้ เขาวางแผนในชีวิตอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ และเขารู้ตัวด้วยนะคะว่า เขาอะให้ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่เขาอะเห็นว่าคุณจริงใจแล้วเขาก็จริงใจกับคุณ แต่สถานการณ์ชีวิตเวลาอุปสรรคอะมันดันไม่อำนวย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้คือความซื่อสัตย์มั่นคง ซื่อสัตย์มั่นคง แล้วก็ตรงไปตรงมาว่าคุณน่ะ ไม่ได้มาเพื่อผ่านไปนะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้คือความจริงจังจริงใจและคุณอยาก ที่จะ มีเขาเป็นคู่ชีวิต อยากที่จะมีเขาเดินเคียงข้างกันไป ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตเขามันจะ เกือบพัง จะพัง ลังเลโลเลซ้ายขวา ดูวุ่นวาย ดูยุ่งเหยิง คุณกลับ นำความ นิ่ง ความสงบ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจมาให้เขา เช่นแบบสมมุติว่าเขากำลังร้อนอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณเป็นเหมือน คุณไม่ใช่น้ำที่จะมาดับไฟ แต่คุณเป็นเหมือนหิน เหมือนดินน่ะ ที่ เหมือนบอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณจะเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ ไพ่คุณเป็น King of Pentacles คิดดูดิ คือคุณแข็งแกร่ง แข็งแรง จิตใจมั่นคง แล้วก็จะไม่ทิ้งไม่หนีหายนะ จะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าชีวิตเขาตอนนี้จะเจอปัญหา เจอลมแรง เจอพายุ เจออะไรอ่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี่ยคือคุณปักหลักคุณมั่นใจคุณมั่นคง และคุณก็เลือกแล้ว ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาตรงนี้ประมาณนี้ค่ะคุณนำความมั่นคงมาสู่ความสัมพันธ์ในขณะที่เขานำความไม่ชัดเจนมาให้ สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องท้าทายหรือมันยาก สำหรับเขาตอนนี้นะที่สุดเลยคือเขาต้องเคลียร์อุปสรรคเคลียร์ปัญหาเคลียร์สิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตอนนี้ที่มันเป็นพันธะผูกพันทำให้เขาแบบไม่มีอิสระไม่มีเวลา มาเจอคุณมาใช้ชีวิตกับคุณหรืออะไรที่มันเป็นตัวฉุดรั้งเขาไว้ให้อยู่ห่างจากคุณนะคะเขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลย ในตอนนี้สำหรับเขาที่เขาต้องเคลียร์ให้มันเสร็จให้มันจบ ให้มันผ่านไปสักทีอะไรประมาณนี้ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคุณน่ะคือคุณรอจังหวะเดียวเขาอ่ะ มีแบบ7 8 9 10อุปสรรคเขาต้องแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องแต่คุณน่ะ ไม่มีอุปสรรค แต่คุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันท้าทาย หรือสิ่งที่มันยากมากๆเลย นั่นคือการที่คุณ ต้อง รอเขา ให้เขาเคลียร์อุปสรรคทั้งหมดเมื่อเขาเคลียร์ได้ทั้งหมดปุ๊บ นั่นแหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับคุณดังนั้นสิ่งที่มันยากสำหรับคุณคือการ อดทนรออย่างเข้าใจ แบบ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆนะแต่ว่า energy คุณมันเหมือน คุณรอจุด break เขาเรียกนะ break through รอจุดที่จะ ก้าวข้ามผ่านไปอีกสเต็ปหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ด้วยกันกับเขาแต่ว่า คุณทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาอย่างเดียวเพราะคนที่จะต้องแก้ ปัญหาคนที่จะต้องทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมันเคลียร์คือเขาต้องทำเรื่องนั้นก่อนเคลียร์ตัวเองก่อน เขาถึงจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งกับคุณได้ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขานะคะอยากให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มากที่สุด นั่นคือการให้ความชัดเจนกับคุณให้สถานะแฟนคนรักกับคุณหรือการขอคุณแต่งงาน หรือการแบบว่าให้ของขวัญอย่างนึงเพื่อเป็นการแบบขอบคุณมากที่อยู่ตรงนี้เสมอมา คือไพ่หนึ่งเหรียญนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลย ในความสัมพันธ์นี้อยากให้มันกับคุณให้หัวใจเขากับคุณให้เวลาที่เขามีทั้งหมดกับคุณให้ชีวิตนี้ของเขาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของคุณอยากมีคุณในชีวิตด้วยอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากๆเลยในตอนนี้มากที่สุด ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้คือคุณอยากช่วยเขา อะไรที่คุณแบ่งเบาได้รับฟังได้ช่วยเขาได้อะไรก็ตามขอให้บอกคุณอยากช่วยแล้วคุณเต็มใจ สิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคือคุณอยากแบ่งเบาความทุกข์ แบ่งเบาภาระของเขา แบ่งเบาสิ่งที่เขากำลังเจอ สิ่งที่เขากำลังรู้สึกในตอนนี้ เพราะคุณอยากให้เขา หายเหนื่อย ทุกข์น้อยลง สบายใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น มากที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ ผลลัพธ์นะคะ ต่อจากนี้ Oh my god Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune อีกไม่นานความสัมพันธ์นี้ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เลข10ค่ะ เดี๋ยวนะ 10 10 หมายถึงว่าเลขมันซ้ำมา1010นะ ลองไปเปิดหาความหมายดูเกี่ยวกับความรักนะคะ ว่าหมายความว่าไงเลข1010นะ แล้วก็2020ด้วยนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้อีกไม่นานนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ อีกวงจรหนึ่งวงจรใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง มันถึงเวลาแล้วที่ Soulmate หรือว่าเนื้อคู่เนี่ย คนสองคนที่ถูกกำหนดมาให้เจอกัน แต่มันอาจจะผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปหน่อยเนี่ย มันถึงจุดที่ทุกอย่างจะต้องลงตัวลงล็อก พอดิบพอดี ตามจังหวะตามช่วงเวลาของมัน ไพ่ Wheel of Fortune เป็นตัวที่ออกมาการันตีว่า อย่างถ้าคุณอดทนแล้วก็รอมาตลอดในความสัมพันธ์เนี้ย มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะ ได้รับ ผลดีของการอดทนอดกลั้น การเข้าอกเข้าใจ คุณกำลังจะได้รับผลกรรมนั้นนะคะ ผลกรรมดี ในขณะที่ตัวเขาเขาไม่ย่อท้อ เขาตั้งใจ ที่จะเคลียร์ปัญหา มีความพยายาม จักรวาลมองเห็น ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ย อีกไม่นานเนี่ยค่ะ ไม่นาน เครู้สึกว่าไม่นาน น่าจะแบบว่าช่วงประมาณเดี๋ยวนะ ตึ๊ดๆประมาณเดือนครึ่ง เดือนครึ่งหรืออย่างมากก็คือ2เดือนครึ่ง นั่นแหละ เขาเองก็จะได้รับผลการกระทำที่ดี ความเพียรพยายาม ความตั้งใจจริงของเขา ความ เขาเรียกนะ สัตย์จริงอะ พูดจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะ เขาก็จะได้รับผล ดีเช่นเดียวกัน ดังนั้น สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นน่ะ ก็คือการได้คบหากับคุณ หรือการแบบว่าได้ให้ของขวัญคุณ ได้ขอบคุณคุณ ได้รักคุณ ได้แชร์ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ กับตัวคุณเองอ่ะ คุณก็อยากให้ คุณอยากจะแบ่งเบา ภาระแบ่งเบาความรู้สึกเขา อยากให้เขามีความสุขนู่นนี่นั่น ทั้งสองคนนะคะ คาดหวังอะไร ปรารถนาอะไร มันจะสมหวังและจะเป็นไปตามนั้น ประมาณ1เดือนครึ่ง หรือว่า2เดือนครึ่ง ประมาณนี้นะคะ ถ้าให้บอกเดือนคือช่วงประมาณ เมษาพฤษภานะคะ แล้วก็พฤศจิกายนนะคะ เมษาพฤษภาพฤศจิกายนประมาณนี้นะคะ โอเค เรื่องราวก็จบแต่เพียงเท่านี้ เฮ้ย มันเป็น energy ดีๆนะ เป็นเรื่องของ soulmate นะคะ เครู้สึกว่าเป็น soulmate ถ้าจะมีคนมีอายุต่างกันนะ ก็คือจะมีอายุต่างกัน 1 ปี 6 ปี หรือว่า 7 ปีนะคะ 1 ปี 6 ปี 7 ปีนะคะ เป็นความแตกต่างเรื่องของอายุ หรือบางคนก็จะเป็นแบบอายุต่างกัน 15 ปี 16 ปี แบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ